จากประเด็นเรื่องของการลุกล้ำที่ทางสาธารณะในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะครับทางกองอำนวยการต่อต้านการทุจริตในภาครัฐสำนักปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ ห้า สำนักงานปปท.เขต แปด ครับลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงการลุกล้ำทางสาธารณประโยชน์จังหวัดภูเก็ตครับ นายเอกชัยเกษมสุขธวัฒน์รองเลขาธิการคณะกรรมการปปท.พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับร่วมเดินทางไปตรวจสอบขยายผลการลุกล้ำพื้นที่สาธารณประโยชน์บริเวณหาดไตรตรังและหาดฟรีดอมตำบลป่าตองอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตครับโดยมีว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำรองนายกรัฐมนตรีและหน่วยงานอื่นๆในพื้นที่ร่วมลงพื้นที่ตรวจสอบเนื่องจากการตรวจสอบพบว่านะครับมีการปลูกสร้างอาคารและเส้นทางซึ่งเดิมทีเป็นป่าสงวนแห่งชาติและทางสาธารณประโยชน์ทำให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวไม่ได้รับความสะดวกในการเข้าถึงชายหาดสาธารณะจึงได้ประสานข้อมูลและกำกับติดตามให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับดำเนินการตรวจสอบให้เป็นไปตามระเบียบและกฎหมายต่อไปครับ